โอ้โหโบกเรียกด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมฟีนมานัทนะครับใน channel FeenFin นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเปิดหูเปิดตาในเมืองกันนะครับ เราจะไปสวนลุมกันคือตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขายกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะครับไม่รู้ว่าสิ่งเดิมๆในช่วงที่ยังไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยจะกลับมาหรือยังนะครับในย่านนี้นะครับในย่านสวนลุมนะครับถ้าถามถึงสิ่งที่กลับมาผมคิดว่าหลายคนก็คงคิดอยู่เรื่องเดียวแหละครับ คุณก็คิดเหมือนผมแหละครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
เราก็โชคดี จะฝ่าไปก็ได้แหละไอ้เหี้ย
เออกูเมื่อกี้ก็ลากมาเหมือนกัน เอาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ
เออเราน่าจะหลงอยู่แถว ไหนวะ แถวสวนลุมนี่แหละ
มาทำอะไรสวนลุมเนี่ยมาทำอะไรสวนลุม
ก็พาฟรีมาเปิดซิงอะนะ
เฮ้ย จะบ้ากระมังถังแตก
แล้วไปไงต่อวะ
ตรงไปถึงแล้วเนี่ย แล้วสองคนนั้นไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย
น้องน่ารัก
เห็นไหมโบกมือฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ไม่รีบไม่รีบมีไม่รีบ
เอ้ยบ๊ายบาย
รีบนำเลยก็ได้
ฮะ
ข้างหน้าก็ถึงแล้วใช่ปะล่ะ
ใช่ ไม่แล้วสองคนนั้นไปไหนแล้วเนี่ย จอดอยู่นู่นนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงสวนลุมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าของดีเมืองกรุงกลับมายืนกันหรือยัง เออ ไปเลยบ้างไปเลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเด็กมันเอาว่ะ นะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนเราสองคนจะแยกย้ายกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแบบลิ้นมันเลย แล้วเดี๋ยวจะเหลือ CB กับเพื่อนเอ็กซ์สองคันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือชายโฉดสองคนนะฮะจะมาวนดู ของดีเมืองกรุงกันนิดนึง ใส่มายืนกลางถนนเลย โอ้มันยืนกันเลยเฮ้ย โอ้กลับมายืนกันแล้วอ่ะปลดล็อกเคอร์ฟิวนี่ แอบเคอร์ฟิวแล้ว ปลดล็อกเคอร์ฟิวนี่คือปลดล็อกเคอร์ฟิวจริงๆนะครับคือพวกเขากลับมายืนกันอีกแล้วเนี่ย ยืนอยู่หน้าสอนอด้วยนะดูดันดีใช้ได้เอาเรื่อง เขาก็อาจจะยืนรอรถเมล์ก็ได้เราต้องคิดในแง่ดีนะครับ โอ้มีคนวิ่งตอนคืนด้วยโอ้โหบานเลย โอ้โหโบกเรียกด้วย บังขับไวจังอ่ะ ตรงนั้นก็ยืนตรงนี้ก็ตำรวจติดไฟแดง ไม่เชื่อเลย
ผมจะถามราคา
ฮะ
ผมจะถามราคา
ไปดิไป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  เฮ้ยถามนี่เลยเหรอ น่ากลัวเลย เดี๋ยวก็จี้เลย
แพงว่ะ3,000ทั้ง3,000เลย
3,000น่ะบังไม่ลองต่อเหลือสัก400ได้ป่ะ
แพง แต่ไอ้ตรงเนี้ยสวยแต่ตรงนั้นแก่ว่ะ
นั้นดูเหมือนมีอายุเลย ในเนี้ยดีกว่า
เฮ้ยแต่ตรงเนี้ยสวย
แล้วนี่เดี๋ยวบังวนไปไหนเนี่ยหรือว่าตรงไปเลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะทะลุเส้น สุขุมวิทแล้วก็เพชรบุรีผมอ่ะจะไปเส้นเพชรบุรี
อ๋อ
เอาแต่ฟิล์มอ่ะ
เดี๋ยวบังตรงไปเลยฮะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมไปนี่เลยดีกว่า
ได้ตรงไปเลย ฮะ
เดี๋ยวผมไปนี่เลยแล้วกันเดี๋ยวผมไปออกอารีสะพานควายเอา
ออกตรงไหนนะ
เดี๋ยวผมไปอารีสะพานควาย
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยผมอยากเข้านี่อ่ะ
อ้วน เออโอเค
<laughs> ไปแล้วบัง
เออได้เจอกันขับรถดีๆ
โอเคครับผม บอกเลยตรงนี้งานดีจริงๆนะจ๊ะบอกเลย ไปแล้วนะครับก็พามาเปิดหูเปิดตาแค่นี้นะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย เขาอาจจะยืนรอรถเมล์กันอยู่ก็ได้นะครับ ที่บอกว่าราคา 3,000 นี่ อาจจะเป็นราคา รถเมล์ น่าจะรอรถเมล์แหละจริงๆ เพราะว่ามีสถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆนะครับเขาน่าจะมายืนรอรถเมล์กันแหละ เจอหน้าด่านหรือไม่ใช่ ด่าน ครับก็เราพามาเปิดหูเปิดตาแค่นี้นะครับถ้า ระหว่างขับมานี่ บอกเลยว่ามันแปลกนะบ้านเราเนี่ยคือสิ่งที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้าคือตำรวจสิ่งที่ผม เห็นผ่านมาเมื่อกี้ข้างหลังก็คือคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับในราคา 3,000 บาท มันเป็นอะไรที่แปลกตาดีนะ คือ ไม่รู้จะพูดอะไร บ้านเมืองนี้อร่อยอร่อยจริงๆนะครับ ไม่เชื่อก็ถามคนที่ลองไม่เชื่อก็ลองถามคนที่เคยกินดูครับว่าบ้านเมืองนี้อร่อยแค่ไหนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวขับรถกลับบ้านแค่นี้แล้วกันนะครับมันน่าสะเทือนใจมากนะครับที่ต้องมาเห็นภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเสียงลมดังวันนี้ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้ติดไมค์ติดกล้องไม่ได้ติดไมค์ที่กล้องนะครับผมพูดสดไปเลยนะครับแล้วก็เปิดหมวกด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับฝากกด like กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับแล้วก็อยากเห็นอะไรที่ไหนบอกมาคอมเมนต์บอกมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ